ทุกคนเคยประสบปัญหานี้กันไหมครับ ที่ทีมของเราเนี่ยพลังเยอะกว่า แต่ดันแพ้ทีมที่พลังน้อยกว่า เป็นปัญหาระดับโลกเลยครับที่พบเจอกันในทุกๆเกม เวลาเจอทีเนี่ยก็หัวร้อนกันทุกคน คลิปวิดีโอนี้ผมเลยจะมาไขปัญหานี้กันครับ ว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร และเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงได้บ้าง ไปรับฟังกันได้เลยครับ ผมแบ่งออกเป็น สี่ ปัจจัยด้วยกัน เริ่มต้นจากปัจจัยแรกครับ คือตัวละครกาก หรือว่าตัวละครของศัตรูเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่า เป็นเรื่องปกติสำหรับเกม Idle นะครับ ที่แต่ละตัวละครเนี่ยจะมีความเก่งแตกต่างกัน อย่างพวกตัวเผ่าแสงและเผ่ามืดก็มักจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเผ่าทั่วไป แต่ก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปครับ ดังนั้นการเลือกใช้ตัวละครเนี่ยควรพิจารณาจาก skill ของตัวละคร ว่ามีความเก่งเนี่ยมากน้อยเพียงใด หนทางที่ดีที่สุดเพื่อความแน่ใจว่าตัวละครนั้นๆเก่งหรือเปล่า ก็สามารถเช็คได้จากคลิปวิดีโอ tier list ของผมนะครับ ผมดีใจมากๆที่หลายคนให้ความสนใจและก็เห็นด้วยกับ tier list ของผมนะครับ ดังนั้นการที่เราเลือกปั้นตัวละครตามใจตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยเราควรเล่นอย่างมีความสุข แต่ถ้าตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่เก่ง ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมของเราเนี่ยแพ้ทีมศัตรูที่พลังน้อยกว่าได้อย่างง่ายๆเลยครับ ถ้าศัตรูเนี่ยเลือกใช้แต่ตัวละครที่เก่งๆ ดังนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยคือพยายามเลือกใช้ตัวละครที่มีประสิทธิภาพอยู่ใน tier สูงๆ และที่สำคัญเลยคือเลือกใช้ตัวละครให้เหมาะสมกับรูปแบบการเล่นของตัวเองครับ อย่างอย่างผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็ไม่ควรเล่นแสงมืดล้วนในช่วงแรกๆ ส่วนผู้เล่นสายเติมน้อยเนี่ยก็ควรจะวางแผนการปั้นตัวละครให้คุ้มค่าที่สุดครับ อย่างต่อมาคือการแพ้ทางและชนะทางครับ เกมที่ดีเนี่ยไม่ควรมีตัวละครใดตัวละครหนึ่งที่โกงจนเกินไป ดังนั้นเกมส่วนใหญ่จึงมีตัวละครที่สามารถแก้ทางตัวโกงๆได้เสมอ ถ้าทีมของศัตรูเนี่ยมีตัวละครที่ชนะทางตัวละครของทีมเรา ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมของเราแพ้ได้ครับ อย่างเช่นทีมของเราเนี่ยเล่นพวก Troxis เลเรล หรือว่าลูซี่เป็นตัวแบบ ถ้าเจอทีมศัตรูที่มีออสทาร่าเนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพของตัวละครเหล่านี้เนี่ยลดลง หรือถ้าเราเล่นทีม DoT อย่างพวกเทรอส เซฟราน หรือว่าเฟรนี ก็จะทำให้เราเนี่ยแพ้ทางศัตรูที่ติดตั้งเครื่องรางลบ buff หรือตัวละคร support ที่สามารถลบ buff ได้ครับ ดังนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยผมยกมาให้ สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ คือการสร้างทีมที่มีความหลากหลาย เพื่อให้ทีมของเราเนี่ยสามารถต่อกรกับศัตรูได้ทุกรูปแบบ แต่ข้อเสียของทีมนี้ก็คือจะไปไม่สุดสักทางเลยครับ วิธีที่สองคือการปั้นตัวละครเตรียมไว้หลายๆตัว เพื่อให้สามารถเล่นได้หลากหลายทีม วิธีนี้ถ้าไม่ใช่คนรวยก็ไม่แนะนำครับ แต่ถ้ารวยพอเนี่ยก็เป็นวิธีที่ดีมากๆเลย ส่วนวิธีสุดท้ายครับ ก็อย่าไปสู้กับทีมที่เขาชนะเรา สู้ไม่ได้ก็ไปสู้กับคนอื่นครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อย่างที่สามคือตำแหน่งของตัวละครครับ ตำแหน่งของตัวละครคือสิ่งที่ห้ามละเลยเลยนะครับ ถ้าตัวละครของเรากากกว่าหรือแพ้ทางเนี่ย เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจะเปลี่ยนตัวใหม่ แต่ตำแหน่งของตัวละครเนี่ยเราเปลี่ยนได้เสมอตลอดเวลาเลยครับ ถ้าอยากชนะให้ง่ายขึ้นก็ควรเลือกจัดวางตำแหน่งตัวละครให้เหมาะสมกับศัตรูที่เราเจอครับ อย่างเช่นถ้าเราเจอกับคานาน rank เอส เอส อันดับที่หนึ่ง เราก็ควรวางตัวละครไว้ในแถวหลังให้ได้มากที่สุด เพื่อป้องกันการโดน debuff จากคานาน ที่จะโจมตีศัตรูในแถวหน้าและแถวกลาง หรือถ้าเจอพวกทร็อกซิสหรือว่ากร็อกก็ก็ไม่ควรวางตัวละครสำคัญไว้ในแนวหลังครับ อาจจะย้ายมาแถวกลางเพื่อลดโอกาสโดนทร็อกซิสแล้วก็กร็อกโจมตี ในขณะเดียวกันเราก็ควรอัปเดต line up สำหรับทีมป้องกันอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูเนี่ยจัดตำแหน่งตัวละครให้ชนะทางเราได้อย่างง่ายๆครับ อย่างสุดท้ายคือจำนวนดาวของตัวละคร อุปกรณ์สวมใส่ และก็สัตว์เทพครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญที่จะบวก stat ของตัวละคร stat ของตัวละครเนี่ยก็คือพวกพลังโจมตี พลังชีวิต และก็ speed ถึงแม้ว่า line up จะชนะทาง แต่ถ้า stat ห่างจนเกินไปเนี่ยก็ไม่สามารถชนะได้อยู่ดีครับ ดังนั้นอย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยครับว่า อ้าว ถ้า stat มากกว่าเนี่ยพลังก็ต้องมากกว่าสิ แล้วทำไมทีมพลังมากกว่าถึงแพ้ทีมพลังน้อยกว่าล่ะ คำตอบก็คือพวกเครื่องราง ตราสงคราม แก่นเอเธอร์ สัตว์เทพ หรือแม้กระทั่งการปลุกพลัง จะมอบ skill พิเศษให้กับตัวละครของเราด้วยครับ อย่างเช่นการเพิ่มโทสะตอนเริ่มเกมที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ หรือการเพิ่ม buff ต่างๆที่มี Impact กับเกม ดังนั้นการเลือกใช้สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับทีมของตนเอง ก็จะเป็นสิ่งเล็กๆที่สำคัญครับที่จะทำให้ทีมของเราสามารถเอาชนะศัตรูได้ ถึงแม้ว่า stat ของเราจะน้อยกว่าศัตรูครับ โดยสรุปแล้วการที่ทีมพลังน้อยกว่าจะชนะทีมที่พลังมากกว่าได้มีอยู่ สี่ ปัจจัยด้วยกัน คือตัวละครในทีมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่า มีการชนะทางทีมของศัตรู มีการวางตำแหน่งตัวละครที่เหมาะสม และมีการเลือกใช้ skill เสริมให้เหมาะสมกับตัวละคร สี่ อย่างนี้คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้พลังเป็นเพียงแค่ตัวเลข อย่าลืมลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรมาพูดคุยกันได้เสมอ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน สวัสดีครับ